วันนี้ผมสั่งตู้เย็นมานะครับ มาเปิดเบิ่ง เอา บ่รอช้า นี่ ตรงปกวะ ทดสอบว่ามันสิใช้ได้บ่เนาะ แทงๆ โอ้ ยก มันยกบ่ได้ปะ เดี๋ยวๆ นี่ เสียหายปะ ทีนี้ ประหยัดไฟเบอร์ 5 กินไฟ 50 บาทครับ 0.4 แอมป์ 1 เฟส 200 โวลต์ 164 ลูกต่อ